สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสร้างระบบนะครับแจ้งเตือนสภาพอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งหัวใจสำคัญเลยนะครับ คือเราจะมาเรียนรู้การใช้ AI agent นะครับสำหรับใน Workflow นี้นะครับ เอาล่ะนะครับก็เริ่มต้นกันเลยนะฮะเมื่อเราเปิด n eight n ขึ้นมาแล้วนะครับ เราสร้าง Workflow ใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลย เราก็ต้องมีตัว Trigger ก่อนนะครับ ซึ่งตัว Trigger นะครับอย่างที่บอกไปก็คืออ่าเราจะตั้งเวลานะครับให้ทำงานทุกๆวันนะฮะเราก็จะกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ on a schedule นะฮะ จากนั้นตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะ trigger นะครับเมื่อไหร่นะฮะ อย่างเช่นทุกวันนะฮะ สมมติว่าผมเลือกเป็น day นะฮะ นี่ครับเราจะมีตัวเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น minute hour นะฮะ second มีหมดเลยนะฮะ หรือจะเป็นนะครับทุกๆวันที่วันไหนของสัปดาห์ครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมเลือกเป็น day อยู่นะฮะ ทีนี้ครับเราจะเห็นว่าตรงนี้จะมี trigger at hour นะฮะ ก็คือเราเลือกได้ว่าเราจะให้ trigger นะครับช่วงเวลาไหนนะ อันนี้บอกว่า midnight นะครับก็คือเที่ยงคืนนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสมมุติว่าเป็นหกโมงเช้านะฮะหก เอ เอ็ม ก็คือหกโมงเช้านะฮะ ก็แปลว่านะครับทุกทุกวันเมื่อถึงหกโมงเช้านะครับ ก็จะทำการเรียกใช้งาน trigger นี้นะครับ พอเรา trigger นี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องกำหนดว่าเราจะให้ทำงานอะไรต่อนะฮะ ตอนนี้เรามีตัว trigger แล้วนะฮะทีนี้นะครับต่อไปเราก็จะเรียกใช้งานนะครับ Node AI Agent นะฮะโอเคสำหรับตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เขาจะรับค่า chat input มานะฮะ ตอนนี้เราใช้เป็น schedule trigger แทนนะฮะ ดังนั้นตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับจาก connected นะฮะ chat trigger node เป็น define below นะฮะ จากนั้นตรง prompt ตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ prompt เข้าไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมต้องการสภาพอากาศนะครับ ผมก็จะบอกว่า นี้ ตอนนี้ให้เราทำให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะกดที่ execute workflow นะฮะเอาล่ะนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามี error ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัว node AI agent ตรงนี้ครับ เขาต้องการ chat model นะครับ chat model ก็คือตัว แอล แอล เอ็ม นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นสมองนะฮะ ดังนั้นเราจะเพิ่ม chat model นะครับ จะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดเข้าไปที่ node นะครับ แล้วก็กดที่ chat model ด้านล่างตรงนี้นะฮะโอเคครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้เป็น OpenAI Chat Model นะครับ จากนั้นเราก็เลือกนะครับ เราจะอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น Gemini นะครับนะครับ หรือว่า Claude นะฮะ Anthropic Chat Model นะฮะ ผมจะใช้เป็น OpenAI นะครับ แล้วก็เลือกปุ๊บ จากนั้นตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือก OpenAI Account ของเรานะฮะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้นะครับทำการเพิ่มในส่วนของ credential ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ create new credential ตรงนี้ก่อนนะฮะ จากนั้นก็ให้เราไปที่นะครับ ตัว platform dot openai dot com นี้นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าในระบบมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ต้องเติมเครดิตก่อนครับ เพื่อที่จะใช้งานนะครับ นี่คือหน้า billing นะครับ ก็คือหน้าเติมเครดิตนะครับ เราจะเติมเครดิตได้ขั้นต่ำก็คือ ห้า เหรียญนะครับ ให้เราเข้ามาหน้านี้ก่อนครับ แล้วก็กดที่ add to credit balance นะครับ แล้วก็ไปเติมนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานในส่วนของตัว เอ พี ไอ นะครับ ก็คือใช้ตัว แอล แอล เอ็ม อ่า พวก จี พี ที นะครับ เวอร์ชันสี่ เวอร์ชันห้า อะไรทั้งหลายนั่นแหละนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับไปกดที่ เอ พี ไอ key นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเอามาใส่ที่ตรงนี้นะครับ ใส่ เอ พี ไอ key เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงอื่นก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ แล้วก็กดที่ save นะครับ ก็จะสามารถนะครับทำการเพิ่มบัญชีของ OpenAI เข้ามาได้นะฮะเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกโมเดลได้นะครับ จากตัวเลือกพวกนี้นะครับก็จะมีคือปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อัดวิดีโออยู่ตอนนี้ก็จะมีเวอร์ชันห้า แล้วนะฮะ แต่ผมจะเลือกใช้เป็น สี่จุดหนึ่ง มินิอยู่นะนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ execute workflow ได้เลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ workflow ของเราทำงานนะครับ เรียบร้อยดีนะฮะ ถ้าเรากดเข้าไปดูปุ๊บ เราจะเห็นว่านะครับ เขาบอกว่านะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลสภาพอากาศล่าสุดได้โดยตรงนะฮะ เนื่องจากว่านะครับ ตอนนี้เราใช้ความรู้นะครับจาก แอล แอล เอ็ม อยู่ก็คือความรู้ที่เขา train มาก่อนแล้วนะฮะ แล้วก็ถูก save ไว้ แต่ยังไม่ใช่ข้อมูลล่าสุดนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องใช้ความสามารถของ AI มาช่วยนะครับ นั่นคือเราต้องทำการเพิ่ม tool ก่อนนะครับ tool ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการขยายความสามารถนะครับให้ AI เข้าถึงข้อมูลนะครับ อย่างเช่นไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ค้นหาข้อมูลโดยใช้อ้างอิงจาก tool ต่างๆ ที่เราผูกเข้าไปให้เขาสามารถไปค้นหาข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราจะต้องการข้อมูลสภาพอากาศล่าสุดนะครับ เราก็สามารถเพิ่ม tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับในส่วนของ tool ที่จะสามารถเอาข้อมูลสภาพอากาศตรงนี้มาได้นะฮะ เพื่อที่จะให้ AI เข้าไปเอาข้อมูลสภาพอากาศล่าสุดมาให้เรานั่นเองนะครับ ดังนั้นต่อไปนะครับเราก็จะเพิ่ม node ที่มีชื่อว่าเพิ่ม tool นะครับที่มีชื่อว่า Open Weather Map Tool นะฮะตรงนี้ครับ Open Weather Map ก็คือจะเป็นการเรียก เอ พี ไอ นะครับของ Open Weather Map เพื่อทำการเอาข้อมูลของสภาพอากาศมาได้นะครับทั่วโลกเลยนะโอเคครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ credential ตรงนี้ครับ ให้เรากดที่ create new credential นะครับ จากนั้นก็ไปเอา access token นะครับ ซึ่งเราต้องสมัครเป็นสมาชิกของ Open Weather เอ พี ไอ ตรงนี้ก่อนนะฮะจากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ my เอ พี ไอ key นะครับ เพื่อไปเอา key มาอพอเราได้ key แล้วนะครับ ก็ copy แล้วก็เอามาวางที่ในนี้นะครับ access token แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการเพิ่ม credential เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เราลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีส่วนที่เขียนว่า city นะครับ ก็จะเป็นชื่อเมืองแล้วก็ comma นะครับ แล้วก็ตามด้วย โค้ดนะครับของประเทศนะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการ ข้อมูลสภาพอากาศนะครับของกรุงเทพนะครับ ประเทศไทยเราก็จะใส่เป็นนะครับ Bangkok อย่างนี้นะครับ แล้วก็คอมมาทีหนึ่งแล้วก็ th นะครับ นั่นก็คือไทยนะฮะ language ตรงนี้นะครับเราจะสามารถเพิ่มก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่า นะครับ th ก็จะเป็นภาษาไทยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็กด ปุ๊บออกไปอย่างนี้ได้เลยนะ เอาล่ะนะครับ ทีนี้ Memory ตรงนี้คืออะไรนะครับ Memory ก็คือเราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการ จะให้จดจำนะครับบริบทในการแชท history นะครับ ก็คือการแชทก่อนหน้านั้นนะครับ จะให้เก็บมาเป็น ข้อมูลในการทำให้ AI นะครับ สามารถรู้ได้ว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไรอยู่นะครับ เขาจะสามารถเอาข้อมูลเก่าๆที่เราเคยคุยมาครับมา ช่วยในการประมวลผลได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ซึ่งในกรณีนี้นะครับเรา ต้องการข้อมูลนะครับแบบไปทีเดียวนะครับ ครั้งเดียวเลยนะฮะ นั่นก็คือการ trigger นะครับทุกๆหกโมงเช้านะครับ แล้วก็ไปเอาข้อมูลสภาพอากาศมานะครับ ดังนั้น Memory ตรงนี้จำเป็นไหมครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการนะครับ อย่างเช่นรับค่าแชทมานะครับ แชทตอบโต้กันนะครับ จาก user นะครับ ผู้ใช้งานแชท แชทนะครับ เราก็ต้องใช้ตัว Memory ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ให้เราทำให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะครับ ก็กดที่ execute workflow นะฮะ จะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้ Open Weather Map ตรงนี้ครับก็จะเขียวแล้วนะครับ แปลว่าตัว AI นะครับเขาไปเรียกใช้งาน Open Weather Map มานั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรากดดูที่นะครับ output ที่ออกมานะครับ เราก็จะได้เป็นสภาพอากาศล่าสุดในกรุงเทพนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ มีอุณหภูมิ ความรู้สึกเหมือนเท่าไหร่นะฮะ ความชื้น ความเร็วลมประมาณนี้นะฮะ ออกมาเป็น บรรยายออกมาอย่างนี้เลยนะ ซึ่งถ้าเราดูที่ตัว Open Weather Map อย่างเดียวนะครับ นี่คือค่าที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นค่าตัวเลขตัวหนังสือเฉยๆนะครับ แต่เนื่องจากว่า AI นะครับเขาเอามาปรับแต่งให้เรานะครับ สามารถอ่านได้ง่ายขึ้นแบบนี้นะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปส่งอีเมลนะครับ เพื่อรายงานให้เราทุกๆหกโมงนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือเราก็จะเพิ่ม node นะครับสำหรับการส่งอีเมลนะฮะซึ่งเราจะใช้เป็น Gmail นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ Gmail นะ จากนั้นเราก็เลือกที่ send a message นะครับ เพราะว่าเราต้องการส่ง อีเมลนะฮะ เอาละทีนี้นะครับก็ ตรง credential ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไปเชื่อมต่อกับ Gmail ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะ To ก็คือเราจะส่งไปที่อีเมลไหนนะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่อีเมลเข้าไปนะครับ โอเคครับ ส่วน subject ก็จะเป็นหัวข้อนะฮะ ผมก็จะ ใส่หัวข้อเป็นนะครับ โอเคครับ ส่วน email type ตรงนี้นะครับ เราต้องเลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งเขาเลือกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ ทีนี้ message ครับ เราก็เอาในส่วนของ output ตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่ execute step โอเคครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีการส่งอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไปดูที่อีเมลของเรานะฮะ นี่คืออีเมลที่เราได้รับมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นข้อความนะครับ เหมือนกับที่ AI นะครับเขา output ออกมาให้เราเลยนะฮะ ซึ่งมันก็รู้เรื่องนะฮะแต่จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับแต่งให้การแสดงข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับใน n แปด n นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะมาทำให้ข้อมูลของเรานะครับ อยู่ในโครงสร้างนะครับที่สามารถหยิบจับมาใช้งานได้ เพื่อนำไปใส่ใน template เอช ที เอ็ม แอล นะครับที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมานะ ก็ให้เราไปกดที่ AI Agent ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาที่ในส่วนของ add option ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ system message ครับ system message ก็คือเป็นเหมือนกับ prompt อ่า default นะครับ ที่เราจะสั่งให้ในส่วนของ AI นะครับเขาทำอะไรเป็นค่า default นะฮะอ่าซึ่งเรานะครับก็จะใส่ prompt เอาละนะครับ นี่คือ prompt ของเรานะครับ นั่นคือเราต้องบอกก่อนนะครับว่าให้ AI agent ของเรานะครับเขาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยค้นหาสภาพอากาศนะครับและผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ เราจะเอาเฉพาะประเทศนะครับ ชื่อเมืองอุณหภูมินะครับมีความรู้สึกเหมือนเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีรายละเอียดด้วยนะฮะเราต้องการห้าอย่างนี้นะครับ และเราจะนำข้อมูล ห้า อย่างนี้นะครับ ไปสร้างเป็น template เพื่อส่งอีเมลนะครับ ในรูปแบบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะและนะครับเราจะกดที่ require a specific output format ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ output ที่ออกมานะครับเขาอยู่ในโครงสร้างที่เรากำหนดไว้นะ เราก็จะกดตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกปุ๊บ แล้วก็กดที่ output parser ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกที่อันนี้ครับ structure output parser นะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับเราก็จะมากำหนดนะครับในส่วนของโครงสร้างที่เราต้องการก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการสมมติว่าเป็นชื่อเมืองนะครับ เราใส่เป็น city แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเว้นว่างไว้เลยนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นเฉพาะชื่อเมืองแบบนี้นะฮะ ถ้าเราต้องการอย่างอื่นอีกนะครับ เราก็จะใส่เครื่องหมายคอมมาคั่นนะครับ แล้วก็สามารถ copy บรรทัดนี้มาได้เลยนะครับ อันต่อไปก็อาจจะเป็นนะครับ country นะครับ แล้วก็ทำไปให้ครบนะครับ โอเคเอาละนะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ พอเราได้ครบแล้วนะครับ เราสามารถปิดในส่วนนี้ไปได้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มนะครับในส่วนของ node แทรกตรงนี้นะครับ node ตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็น เอช ที เอ็ม แอล นะฮะ แล้วก็กดเลือกที่ generate เอช ที เอ็ม แอล template นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเขาก็จะมีเป็นโครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เพื่อให้เราปรับแต่งแล้วก็สามารถใช้งานได้นะฮะ ซึ่งเมื่อเราต้องการส่งอีเมลนะครับด้วย Gmail นะฮะ เราจะไม่สามารถใช้โครงสร้างแบบนี้ทั้งหมดได้นะครับ สิ่งที่เราสามารถส่งไปได้ก็คือในส่วนของภายใน body อันนี้เท่านั้นนะ ถ้าเราส่งไปทั้งหมดแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่แสดงผลนะ เราก็จะตัดในส่วนนี้ออกนะฮะ แล้วก็ตัดในส่วนนี้ออกไปนะฮะ เอาละนะครับ แล้วก็ให้เหลือแค่นี้นะฮะ ทีนี้นะครับเราก็จะมากำหนดโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีเป็น template นะครับที่ทำไว้สำเร็จรูปแล้วนะครับ มาใช้งานนะ อันนี้ผมแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก่อนนะ สมมติว่าต้องการเอาเฉพาะนะครับในส่วนของชื่อเมืองนะครับ ชื่อประเทศนะครับ อุณหภูมิต่างๆมาใส่นะครับ เราก็สามารถทำได้ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปกด กากบาทไว้ก่อนแล้วก็ไป gen มาใหม่นะฮะ อ่าทีนี้เราก็จะได้ผลลัพธ์มา แล้วนะครับ แล้วก็เอามาต่อกันกับ เอช ที เอ็ม แอล อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าเราได้ออกมาเป็น output นะครับ ตามโครงสร้างที่เรากำหนดไว้นะครับ เราสามารถเอาในส่วนพวกนี้นะครับมาแทรกนะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้ ชื่อเมืองเป็น header นะครับ เราก็จะจับ city มาใส่ตรงนี้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นชื่อประเทศนะฮะ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นอุณหภูมิ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะมีเป็น template ใช้งานนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดที่ execute นะครับ มันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราต้องการปรับแต่งสไตล์นะครับ แทนที่เราจะใช้นะครับ internal ซี เอส เอส นะครับ เราจะใช้เป็น inline ซี เอส เอส แทนนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้เราต้องการส่งอีเมลด้วย Gmail นะครับ inline ซี เอส เอส ก็คือนะครับ เราก็จะเพิ่มสไตล์ นะครับเข้าไปโดยตรงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดนะครับ ค่าที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น background สมมติว่าต้องการสีขาวนะครับ ก็ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับ นี่ครับเขาก็จะได้เป็นสีขาวนะฮะ สมมติว่าต้องการนะครับ padding นะครับ สมมติ padding ทุกด้านเลยนะครับ สิบหก px แบบนี้ ปุ๊บนี่ครับ แล้วก็การปรับตัวหนังสือแต่ละส่วนนะครับ ก็ใช้ inline เหมือนกันนะครับ style อ่าครับ style แล้วก็ตามด้วยอย่างเช่น color นะฮะ สมมติตัวหนังสือสีแดงนะครับ ก็ใส่อย่างนี้เข้าไป นี่ครับ อ่าเป็นประมาณนี้นะครับเอาล่ะทีนี้นะครับผมก็จะนำ template ที่ผมเตรียมไว้นะครับมาใส่ลงไปในนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใส่ในส่วนของ template ที่เตรียมไว้ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่ากด execute ปุ๊บนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้มานะฮะ อ่าเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จริงๆ สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อิสระเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ แล้วก็ step ต่อไปนะครับ สมมุติว่าผมกด ส่งอีเมลนะครับ รอบนี้ปุ๊บมันก็จะเกิด error ขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกนะฮะ เรามีการรับค่านะครับ ตรงนี้จาก output มา แต่ว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนใหม่เป็นนะครับ แทนที่จะเป็น output ตรงนี้นะครับ เราก็จะ ส่งเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะฮะอย่างนี้ แล้วก็กด execute นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ อีเมลก็จะส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดเข้ามาดูที่อีเมลนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เอาล่ะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้งาน AI agent นะครับที่ อ่านะครับสามารถประยุกต์ได้อีกเยอะมากๆเลยครับ ไม่จำกัดเลยนะครับ เพื่อทำให้นะครับ ระบบอัตโนมัตินะครับมา support นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ หรือว่าธุรกิจของเรานะครับทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นนะฮะถ้าสนใจนะครับคอร์สเรียนก็สามารถดูที่ลิงก์นะครับอยู่ใน description ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าต้องการความรู้แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดกระดิ่ง แล้วก็กด subscription นะครับ